สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 เดือนมกราคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ซึ่งก็ใกล้วันหวยออกแล้วนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ หวยจะออกในวันที่ 17 นะครับ หลังจากวันเด็กไปนะครับ สำหรับเลขพระอาจารย์นะครับ เลขพระป่านะครับ เลขพระป่านะครับ ตะกี้ท่านก็โทรมาแล้วนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ เลขหมายเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 674 แล้วก็ 2 ตัวมี 53 นะครับ 3 ตัว 674 แล้วก็ 2 ตัว 53 นะครับ ประจำงวดวันที่ 17 นะครับ เดือนมกราคมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูด้วยครับ ดูด้วยนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ สวัสดีครับ